สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมา present เกี่ยวกับการป้องกันความเสี่ยงต่อการใช้ยานะคะ โดยที่ยาเนี่ยหมายถึงสารหรือผลิตภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสรีระตามร่างกายหรือว่าทำให้เกิดโรคตามหลักพยาธิวิทยานะคะ โดยมีจุดประสงค์ในการใช้ทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ก็คือ 1. การใช้เพื่อป้องกันโรคนะคะ 2. การใช้เพื่อรักษาโรค แล้วก็ 3. การใช้เพื่อบรรเทาอาการค่ะ โดยความเสี่ยงนะคะก็หมายถึงสิ่งที่จะสามารถเกิดกับผู้ป่วยได้นะคะ อย่างเช่น การแพ้ยาหรือว่าการใช้ยาที่ไม่ถูกต้องนะคะ การใช้ยาที่ไม่ถูกต้องนะคะ ก็จะมี 1. การรับยาเป็นเวลานานค่ะ 2. การติดยาค่ะ 3. การดื้อยาค่ะ ก็พบได้มากที่สุดจากการที่เราเนี่ยใช้ยาไม่ตรงกับโรคหรือว่าใช้ยาไม่ถูกขนาด แล้วก็ใช้เวลารักษาที่น้อยเกินไปค่ะ อันตรายจากพิษของยาก็เป็นส่วนนะคะ และก็อย่างสุดท้ายก็คือการเสื่อมและการหมดอายุของยาค่ะ ยาจะมีวันหมดอายุนะคะ ก็สามารถดูได้ที่บนบรรจุภัณฑ์ของกล่องยาเลยค่ะ โดยจะใช้อักษรย่อว่า EXP นะคะ แล้วก็ในกรณีที่ยานั้นมีอายุยืนยาว ก็จะไม่มีวันบอกหมดอายุ แต่ว่าไม่ควรเก็บเกิน 5 ปี นับจากวันผลิตนะคะ ใช้ตัวอักษรย่อว่า MSG ค่ะ การใช้ยาที่ถูกต้องเพื่อลดความเสี่ยงจากการใช้ยาที่ผิดวิธีนะคะ ก็คือ 1. ใช้ยาให้ถูกโรคค่ะ 2. ใช้ยาให้ถูกขนาด 3. ใช้ยาให้ถูกเวลา 4. ใช้ยาให้ถูกบุคคลนะคะ ด้วยความที่ว่าแต่ละคนเนี่ยมีสรีระร่างกายที่ต่างกัน ดังนั้นก็ควรใช้ยาให้ถูกบุคคลนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็ใช้ยาให้ถูกทางและถูกวิธีค่ะ จะบอกตามบรรจุภัณฑ์ของยาค่ะ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะคะก็คือการแพ้ยาค่ะ เป็นอาการที่ไม่สามารถคาดเดาได้นะคะว่ามันจะเกิดขึ้น ก็จะพบได้กับผู้ป่วยบางรายเท่านั้นนะคะ ซึ่งเกิดจากการที่ตัวยาเนี่ยไปกระตุ้นภูมิต้านทานของร่างกายนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนองทำให้เกิดอาการแพ้ค่ะ โดยมีระดับความรุนแรงต่างกันไปในแต่ละบุคคลนะคะ โดยบางคนอาจจะใช้ยานี้แล้วรู้สึกคลื่นไส้เวียนหัวอาเจียนแค่นั้นนะคะ แต่กับบางคนก็อาจจะทำให้หมดสติ แล้วก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลได้เลยค่ะ โดยสิ่งที่ควรทำตอนมีอาการแพ้ยานะคะ ก็คือให้ไปหาหมอให้เร็วที่สุดค่ะ แล้วก็อย่าลืมที่จะหยิบยาตัวนั้นไปด้วยนะคะ เพื่อให้คุณหมอรักษาให้ทันท่วงที แล้วก็จดบันทึกยาที่เราแพ้ด้วยค่ะ ส่วนการสั่งยาครั้งหน้านะคะ ก็อย่าลืมหยิบใบแพ้ยาให้คุณหมอหรือเภสัชกรก่อนจ่ายยาด้วยค่ะ เพื่อป้องกันการที่จะรับยาตัวนั้นซ้ำนะคะ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ